สวัสดีทุกคนนะครับ ผมหมอเอ้ว ชัชพลนะครับ แล้วก็นี่คือช่องหลงไปในประวัติศาสตร์นะครับสำหรับในวันนี้นะครับจะเป็นตอนที่สี่นะครับของเรื่องที่เราคุยกันอยู่นะครับก็คือการปฏิวัติอเมริกานะครับหรือว่า American Revolution นะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับก็ตามที่สัญญาไว้ใน episode ที่แล้วนะครับเราจะมาคุยถึง การรบครั้งหนึ่งนะครับที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็น สมรภูมิรบที่สำคัญมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอเมริกานะครับเป็นการรบที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์หรือว่าเปลี่ยนทิศทางของ การรบที่เรียกว่า American Revolution นะครับการรบในครั้งนี้เนี่ยมีชื่อว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า The Battle of Saratoga นะครับ Saratoga เนี่ยก็เป็นดินแดนที่เขาไปต่อสู้กัน ภาพใหญ่นะครับก็คือเรื่องราวที่เราจะคุยกันใน episode นี้นะครับมันเกิดขึ้นประมาณสักหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีนิดๆเนี่ยนับจากเหตุการณ์ที่ทางอเมริกาเนี่ยประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ ในช่วงเวลาหนึ่งปีนะครับในภาพใหญ่ในเวลานั้นเนี่ยสถานการณ์ของอเมริกาเนี่ยมันต้องใช้คำว่าค่อนข้างย่ำแย่มากนะครับขณะเดียวกันทางฝั่งอังกฤษก็มองว่ามันมีสัญญาณหลายๆอย่างที่บอกว่าเอออีกไม่นานเนี่ยอีกไม่กี่เดือนเนี่ยหรือคือช่วงเวลานั้นประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ยเขามองไปว่าไม่ไม่น่าจะเข้าฤดูหนาวเนี่ยสงครามน่าจะจบลงด้วยชัยชนะของอังกฤษได้ ทีนี้สัญญาณที่ว่าเนี่ยคืออะไรนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกบอกว่าถ้าเราดูตัวเลขนะครับในแง่ของกำลังของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันเห็นชัดว่าอังกฤษเนี่ย แพ้ได้ยากมากนะครับเพราะว่าในแง่ของกองทัพเนี่ยอังกฤษก็มีทหารเนี่ยมากกว่า ห้าหมื่น คน แล้วก็มีเรือรบเนี่ยจำนวนหลายลำนะครับอยู่ที่ในในอ่าว แถวบอสตันเนี่ยนะครับ ขณะที่อเมริกาเนี่ยมีทหารอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนนะครับ แล้วส่วนใหญ่ของ สองหมื่นห้าพัน คนเนี่ยเป็นอาสาสมัครก็คือเหมือนกับเป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาที่ไม่เคยได้รับการฝึกฝน ทางด้านการทหารมาก่อนเลยไม่ได้มีอาวุธเป็นเรื่องเป็นราวนะครับทุกคนเนี่ยก็คือจัดหาอาวุธกันมาเองนะครับมีอะไรที่บ้านเนี่ยก็คว้ากันมา ตรงข้ามนะครับทหารอังกฤษเนี่ยที่ ห้าหมื่น คนมีมากกว่าสองเท่าเนี่ยแล้วยังเป็นทหารอาชีพนะครับเครื่องอุปกรณ์ในการรบเนี่ยก็ครบนะครับ นอกเหนือไปจากนี้นะครับการพ่ายแพ้เนี่ยเหมือนที่เราคุยกันไปใน episode ก่อนคือพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับมาหลายครั้งติดติดกันไม่ว่าจะเป็น Battle of Long Island นะครับการต่อสู้ที่ทะเลสาบนะครับ Lake of Champlain หรือว่าเป็น Battle of White Plains พวกนี้แพ้หมดเลยถ้าจะมีให้ชื่นใจหน่อยนะครับหรือมีกำลังใจนิดนึงก็ตอนที่จอร์จวอชิงตันเนี่ยข้ามแม่น้ำเดลาแวร์นะครับแล้วก็ไปรบชนะที่พรินสตันกับที่ Assunpink Creek นะครับ ทีนี้มาถึงช่วงเวลานั้นเนี่ยต้องบอกเป็นยุคช่วงที่เรียกว่า มืดมนที่สุดนะครับของกองทัพอเมริกาแล้วก็มีการพูดกันในทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยว่า หรือว่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะปลดจอร์จวอชิงตันออกจากการเป็นผู้นำกองทัพแล้วก็หาคนอื่นเนี่ยขึ้นมาทำหน้าที่แทน แล้วในช่วงเวลาประมาณนั้นนะครับทางอังกฤษนะครับโดยผู้นำนะครับเป็นนายทหารคนหนึ่งนะครับชื่อว่าจอห์นเบอร์กอยเนี่ยก็เหมือนกับมีไอเดียขึ้นมาว่า เออเรามีแผนนะครับที่สามารถที่จะพิชิต อเมริกาให้ได้ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาว ทีนี้มาพูดถึงจอห์นเบอร์กอยสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเหมือนกับเป็น หัวหน้าหลักนะครับหรือว่าเป็นตัวเอกฝั่งของอังกฤษในการรบในครั้งนี้นะครับ จอห์นเบอร์กอยเนี่ยมีเขียนบรรยายถึงเขาไว้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นสุภาพบุรุษอังกฤษนะครับที่มีลักษณะหลายอย่างที่เป็นที่น่าชื่นชมเขาเป็นคนตัวสูงนะครับสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะครับแล้วก็มีบุคลิกที่สง่างามนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉลาดการศึกษาดีนะครับแล้วก็ใช้ภาษาดีเขาบอกว่าภาษาเขียนหรือภาษาพูดต่างๆเนี่ยจะฟังดูเหมือนกับเพราะนะครับสไตล์แบบผู้ดีอังกฤษนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีบุคลิกแบบเป็นคนสุภาพนะครับ ต่อทหารใต้บังคับบัญชาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือมีบุคลิกแบบพระเอกเลย แล้วในการที่มารบที่อเมริกาเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พิสูจน์ตัวเองหลายครั้งนะครับว่าเขาได้สร้างผลงานที่สามารถชนะตรงนู้นตรงนี้เนี่ยได้หลายครั้ง แต่ขณะเดียวกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามีความพร้อมหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายครั้งเนี่ยเหมือนกับเขามั่นใจตัวเองมากเกินไป แล้วการรบในครั้งนี้นะครับจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ความมั่นใจที่มากเกินไปของเขาเนี่ย จะทำให้เขาพ่ายแพ้แล้วก็ทำลายชื่อเสียงที่สั่งสมเนี่ยมา เรียกว่าย่อยยับจนกระทั่งทุกวันนี้เวลาพูดถึงชื่อจอห์นเบอร์กอยขึ้นมาเนี่ย สิ่งแรกที่คนจะนึกถึงเขาก็คือว่าเขาคือนายทหารที่นำกองทัพอังกฤษที่แข็งแกร่งกว่าเนี่ยไปพ่ายแพ้ให้กับอเมริกา และไม่ใช่การพ่ายแพ้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ในสมรภูมิรบที่สำคัญมากถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยของสงครามประกาศอิสรภาพซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ โอเคเรื่องราวของการรบนะครับมันเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนะครับปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ จอห์นเบอร์กอยเนี่ยเขาก็มีแผนขึ้นมาอันนึงนะครับเป็นกลยุทธ์อันหนึ่งซึ่งมันก็เป็นแผนคลาสสิกนะครับที่เป็นแนวที่เรียกว่าเป็น divide and conquer ก็คือแบ่งแยกแล้วพิชิตนะครับแบ่งแยกเพื่อจะพิชิต ที่ที่แบ่งแยกใคร แบ่งแยกก็คือจะแบ่งแยกดินแดนของอเมริกานะครับที่เรียกว่าเป็น New England นะครับซึ่งปัจจุบันก็คือรัฐ ประมาณหกรัฐนะครับหกรัฐด้วยกันอยู่ที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอเมริกา นิวอิงแลนด์ในตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่คร่าวๆก็คือเป็นรัฐที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตัวอย่างเช่นพวกคอนเนคติคัตนะครับทางเมนนะครับแมสซาชูเซตส์นิวแฮมป์เชียร์นะครับแล้วก็ โรดไอแลนด์นะครับแล้วก็เวอร์มอนต์ ทีนี้ทำไมอังกฤษถึงอยากจะแยกนิวอิงแลนด์ออกมาจากดินแดนอื่นๆหรือว่ารัฐอื่นๆของอเมริกาเหตุผลก็คือว่านิวอิงแลนด์นะครับเป็นรัฐแถวนิวอิงแลนด์เนี่ยถือเรียกว่าเป็นหัวโจกเลยของการนำปฏิวัติหรือการลุกฮือขึ้นต่อต้านอังกฤษ เพราะเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายเหตุการณ์ที่เราคุยกันไปเนี่ยนะครับอ๋อที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การลุกขึ้นมาต่อต้านกฎหมายนะครับที่เรียกว่า Sugar Act นะครับหรือว่าต่อต้านภาษีน้ำตาเนี่ยนะครับต่อต้าน Stamp Act นะครับหรือเหตุการณ์ที่เรียกว่า Boston Tea Party ที่ขึ้นไปโยนชาทิ้งลงทะเลเนี่ยหรือแม้แต่การต่อสู้ที่เล็กซิงตันแล้วก็คองคอร์ดเนี่ยที่เกิดขึ้นใกล้ๆกับเมืองบอสตันมันเกิดขึ้นในดินแดนที่เรียกว่านิวอิงแลนด์ทั้งนั้นเลย ทีนี้แผนของจอห์นเบอร์กอยเนี่ยก็คือมองว่าถ้าเราสามารถที่จะ บุกทัพยกทัพมานะครับแล้วก็มาล้อมแล้วก็สามารถที่จะยึดเมืองนี้ได้เนี่ยดินแดนแถวนี้ได้ทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนเป็นการตัดนิวอิงแลนด์เนี่ยออกจากอาณานิคมอื่นๆ ถ้าทำได้นะครับมันก็จะเหมือนเป็นการตัดหัวนะครับออกจาก ก็คือตัดผู้นำออกนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็พอไม่มีผู้นำ ก็จะค่อยๆสลายตัวกันไปแล้วสงครามเนี่ยก็จะสามารถสิ้นสุดลงได้ ทีนี้มาดูแผนกันบ้างว่าเขาจะมา มายึดเมือง ยึดบริเวณนิวอิงแลนด์ได้ยังไงนะครับ ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากองกำลังของอังกฤษเนี่ยมันมีกระจายตัวอยู่หลายแห่งนะครับแล้วก็ ค่อนข้างมีความเป็นเอกเทศนิดนึงไม่ได้มีแผนรวมเป็นภาพใหญ่เพราะสมัยก่อนการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำได้ดีมาก ทีนี้แผนของจอห์นเบอร์กอยก็คือว่าเขามองว่าตอนนี้มันมีกำลังหลักของอังกฤษเนี่ยอยู่ใหญ่ๆเนี่ยสามแห่งด้วยกันอันนึงเนี่ยอยู่ทางตอนเหนือซึ่งเขาเนี่ยคุมกำลังอยู่อยู่แถวๆแคนาดาเนี่ยนะครับ อีกกองกำลังนึงนะครับนำโดย นายทหารนะครับที่ชื่อว่าเซนต์เลเจอร์นะครับอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับคือถ้ามองแผนที่นะครับก็อาจจะมองว่าอยู่ทางซ้ายมือของเรานะครับ แล้วก็อีกกองกำลังนึงเนี่ยอยู่ทางตอนใต้นะครับนำโดย นายทหารนะครับเป็นนายพลที่ชื่อว่าวิลเลียมฮาวนะครับ แผนของจอห์นเบอร์กอยเนี่ยก็คือว่าทั้งสามกองกำลังเนี่ยนะครับก็จะเดินทางมานะครับแล้วมาเจอกันนะครับมาพิชิตเมืองที่ชื่อว่าอัลบานีนะครับที่เป็นอยู่ในรัฐนิวยอร์กนะครับ ทีนี้คำถามก็คือทำไมอยากมามาเจอที่เมืองนี้นะครับมาพิชิตเมืองนี้เพราะว่าจริงๆอัลบานีในเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันมันมีความสำคัญหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกสุดนะครับก็คือว่ามันเป็นเมืองที่มีการบรรจบกันของแม่น้ำสำคัญสองสายคือแม่น้ำที่ชื่อว่าแม่น้ำฮัดสันนะครับฮัดสันริเวอร์นะครับกับแม่น้ำโมฮอค ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางการขนสินค้าต่างๆเนี่ยจะใช้แม่น้ำเนี่ยเป็นเป็นเส้นทางสายหลักนะครับถ้าสามารถยึดครองตรงนี้ได้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการตัดเส้นทางในการลำเลียงสินค้าหรือว่าขนส่งสิ่งของต่างๆอย่างที่สองนะครับก็คืออัลบานีเนี่ยก็เหมือนเป็นด้วยความที่อย่างที่บอกเป็นที่บรรจบนะครับก็เหมือนเป็นเป็นศูนย์กลางนะครับของเศรษฐกิจของบริเวณนั้นก็ได้เป็นที่ที่คนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนสินค้ากัน และด้วยเหตุนี้นะครับตรงเมืองอัลบานีเนี่ยก็เลยเหมือนกับเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับที่ทางจอห์นเบอร์กอยเนี่ยอยากจะมายึดให้สำเร็จ โอเคทีนี้ตามแผนนะก็คืออย่างที่ว่าก็คือจอห์นจอห์นเบอร์กอยอยู่ทางเหนือนะครับตอนนั้นอยู่ที่แคนาดาก็วางแผนว่าจะเดินทางทางยกทัพนะครับผ่านเวอร์มอนต์ลงมานะครับผ่านบริเวณด้านบนของนิวยอร์กแล้วก็มาเจอที่อัลบานี ส่วนเซนต์เลเจอร์เนี่ยจะนำทัพจากแม่น้ำทะเลสาบนะครับที่ทะเลสาบออนตาริโอเนี่ยบุกมานะครับจากทางตะวันตกส่วนวิลเลียมฮาวเนี่ยเล่าถึงวิลเลียมฮาวนิดนึง พิเศษนะครับต้องบอกว่าเพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยวิลเลียมฮาวเนี่ยเขากำลังไล่ ไล่ตีกองทัพจอร์จวอชิงตันอยู่แล้วสามารถที่จะเอาชนะจอร์จวอชิงตันเนี่ยได้หลายครั้งนะครับจนกระทั่งจอร์จวอชิงตันเนี่ยต้องถอยหนีร่นไปทางใต้เรื่อยๆ ดังนั้นช่วงเวลานั้นนะครับจอห์นทางวิลเลียมฮาวเนี่ยก็อยู่ทางตอนใต้นะครับ ฟังมาถึงตรงนี้ทุกอย่างก็ฟังดูเหมือนเป็นแผนที่ดีใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าแผนที่ดีใน ในการวางแผนหรือในบนกระดาษเนี่ยหลายครั้งเนี่ยพอนำมาใช้จริงเนี่ยเกิดความผิดพลาดนะครับไม่ไม่ใช่แผนที่ดีจริง แล้วครั้งนี้คือเหมือนกันนะครับเพราะว่าแค่เริ่มต้นเนี่ยก็เกิดการผิดพลาดขึ้นแล้วแต่ว่าการผิดพลาดเนี่ยไม่ได้มาจากแผนแต่มาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดคราวนี้มาดูกันบ้างนะครับว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกสุดนะครับโฟกัสไปที่ทางกองทัพนะครับหรือกองกำลังที่อยู่ทางทิศตะวันตกก่อนนะครับ กองกำลังกลุ่มนั้นนะครับก็ นำโดยนายทหารนะครับที่ชื่อว่าเซนเลเจอร์นะครับทีนี้ก็โอเคได้รับแผนเรียบร้อยก็พร้อมจะเดินทางนะครับเดินทางมุ่งหน้าไปอัลบานีแต่ปรากฏว่าระหว่างเดินทางเนี่ยไปเจอกองกำลังของอเมริกาที่ เจอโดยบังเอิญนะครับที่อเมริกาของอเมริกาเนี่ยซุ่มอยู่ ก็เลยเกิดการปะทะกันนะครับและต่อสู้กันในสมรภูมิรบนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยรู้จักกันในชื่อว่า The Battle of Oriskany นะครับ แล้วการรบในครั้งนั้นเนี่ยกองทัพอังกฤษสามารถเอาชนะได้แต่ว่าประเด็นก็คือผู้นำของกองทัพเนี่ยก็คือเซเลเจอร์เนี่ยเกิดบาดเจ็บสาหัส ทำให้ไม่มีผู้นำนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้นะครับต้องถอยถอยหลังกลับนะครับไปตั้งตั้งหลักใหม่เพราะว่าเหมือนกับต้องไปเลือกผู้นำกันใหม่ โอเคอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดแรกนะครับแต่ความผิดพลาดใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นทางตอนใต้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า วิลเลียมฮาวเนี่ยซึ่งจะต้องยกทัพขึ้นเหนือเนี่ยมาเจอกับ มาเจอที่อัลบานีเนี่ยนะครับ ยกทัพไปทางทิศใต้คือตรงข้ามกันเลยทีนี้คำถามก็คือว่าทำไมวิลเลียมฮาวเนี่ยถึงยกทัพไปตรงข้ามแบบนั้นนะครับ เรื่องนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือว่ายังถกเถียงนะครับยังดีเบตกันอยู่ในหมู่นักวิทยาศาสตร์นะครับว่าทำไม วิลเลียมฮาวเนี่ยถึงไม่ยอมทำตามแผน สิ่งที่เขาคุยกันจะบอกว่ามันมีหลายเหตุผลด้วยกันนะครับแต่ว่าที่เป็นไปได้เนี่ยอย่างแรกสุดเลยก็คือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าวิลเลียมฮาวเนี่ยไม่เห็นด้วยกับแผนนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอย่างที่ว่าไปคือกำลังไล่ล่าวอชิงตันแล้วก็ชนะมาตลอดนะครับซึ่งเขาก็มองว่าเขากำลังไล่ล่าผู้นำกองทัพของอเมริกาเลย แล้วเขาก็เลยเหมือนกับมีแผนของเขาต่อว่าเขาอยากจะไล่ล่าจอร์จวอชิงตันต่อไปแล้วก็ไปยึดเมืองฟิลาเดลเฟียให้ได้ซึ่ง เมืองฟิลาเดลเฟียในเวลานั้นเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะอาจจะมองได้ว่าเหมือนกับเป็นเมืองหลวงก็ได้นะครับของอเมริกาเพราะว่าการประชุมต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราคุยกันไปเนี่ยเกิดขึ้นที่ฟิลาเดลเฟียมาตลอดก็เลยไม่อยากทำตามแผนของเบอร์กอยนะครับแล้วก็แผนของเบอร์กอยจริงๆก็มีความยากเพราะว่า สามกองทัพเนี่ยต้องเดินทางไกลนะครับเพื่อมาเจอที่อัลบานีซึ่งมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้หลายอย่างเขาก็เลยทำตามแผนของเขาไป เหตุผลที่สองเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเห็นด้วยกับข้อความนะครับกับแผนของเบอร์กอยแต่ด้วยความที่ข้อความเนี่ยมาช้าเกินไปแล้วเขาเริ่มแผนของเขาไปแล้วก็คือเตรียมที่จะยกทัพไปทางใต้ ทีนี้เมื่อมันเริ่มไปแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแผนก็ลำบากก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะอ่ะ ไม่สนใจแล้วก็ทำตามแผนเดิมของเขาไปหรือว่าเขาอาจจะพิจารณานะครับว่าแบ่งกำลังเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็ลงทางใต้อีกส่วนหนึ่งก็ขึ้นเหนือแต่การทำแบบนั้นเนี่ยก็จะมีผลเสียเพราะว่าจะทำให้กองกำลังของเขาเนี่ยอ่อนแอลงสุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจยกทัพไปทางใต้ ยังไงก็แล้วแต่นะครับจริงๆมันมีดีเบตมากกว่านี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย วิลเลียมฮาวเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามแผน สรุปก็เลยมีแต่กองทัพของเบอร์กอยกองทัพเดียวนะครับที่เดินมุ่งหน้ามานะครับที่จะมาที่เมืองอัลบานี แล้วที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่าเขาไม่รู้เลยนะครับว่าอีกสองกองทัพเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้สำเร็จ โอเคคราวนี้เรามาดูสิ่งที่เรียกว่า Battle of Saratoga กันนะครับว่าจริงๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็อย่างที่ว่าไปตอนแรกนะครับคือ Saratoga เนี่ยมันเป็นชื่อของพื้นที่บริเวณนั้นนะครับที่เกิดการต่อสู้กัน แต่ว่าการรบที่ Saratoga เนี่ยไม่ใช่การรบ ครั้งเดียวนะครับแต่เป็นการรบที่มีซีรีส์ของการต่อสู้หรือการปะทะกันเนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งด้วยกันแล้วหลักๆเนี่ยจะมีการรบใหญ่สองครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยมีชื่อว่า The Battle of Freeman's Farm นะครับ ก็คือรบกันที่ฟาร์มที่ชื่อว่า Freeman's นะครับซึ่งเป็นการรบที่เกิดขึ้นสั้นๆนะครับสี่ชั่วโมงจบนะครับเกิดขึ้นในวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดและอีกประมาณสามสัปดาห์ถัดมานะครับก็มีการปะทะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในสมรภูมิรบนะครับที่ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อว่า The Battle of Bemis Heights นะครับ ในรายละเอียดของการรบเนี่ยนะครับเราคงจะไม่คุยกันนะครับคงไม่เล่านะครับว่าใครทำอะไรนะครับแล้วก็ ในแง่ของกลยุทธ์ในการรบเนี่ยเพราะผมเองก็ไม่ได้สันทัดนะครับไม่ได้ไม่ได้ชำนาญหรือว่าเข้าใจเรื่องนี้มาก แต่ประเด็นที่อยากเล่าแบบก็สรุปสั้นๆก็คือว่าทำไมอังกฤษถึงได้แพ้นะครับส่วนหนึ่งก็คืออันที่อย่างอย่างว่านะครับคือจอห์นเบอร์กอยเนี่ยมาคนเดียว ในแง่ของกำลังพลนะครับอังกฤษเนี่ยเหนือกว่านิดหน่อยนะครับคือมีประมาณ เจ็ดพัน คนนะครับทางฝั่งอเมริกาเนี่ยมีประมาณ หกพัน คน แต่ว่า เอ่ออย่างที่ว่าไปนะครับด้วยความมั่นใจนะครับทำให้จอห์นเบอร์กอยเนี่ยตอนที่เดินทัพเนี่ยเดินทัพเร็วมากนะครับแล้วก็ไม่ได้รอพวกกองเสบียงต่างๆทำให้เหมือนกับเอ่อตอนที่มาถึงเนี่ยค่อนข้างตัดขาดจากกองเสบียงนิดหนึ่ง ซึ่งก็สร้างความกดดันให้กับกองทัพอังกฤษเพราะว่าไม่สามารถที่จะรบยืดเยื้อได้นานมากเพราะว่าเดี๋ยวเสบียงจะไม่พอ อย่างที่สองก็คือว่าทางอเมริกาเนี่ยชำนาญสมรภูมิมากกว่าชำนาญพื้นที่มากกว่านะครับแล้วก็มาตั้งทัพรอในพื้นที่ที่ได้เปรียบ ทำให้การบุกของอังกฤษเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้น นอกจากนี้นะครับก็จะมีอาจจะมีเรื่องของปัจจัยปัจจัยทางด้านกลยุทธ์นะครับก็นักประวัติศาสตร์ก็ทำมองว่า อาจจะเป็นเพราะจอห์นเบอร์กอยมีความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปนะครับหรืออาจจะเป็นแรงกดดันก็ได้นะครับทำให้ สั่งให้กองทัพอังกฤษเนี่ยบุกแบบซึ่งซึ่งหน้านะครับซึ่งไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายเนี่ยการปะทะกันครั้งแรกนะครับที่ Freeman's Farm เนี่ย อาจจะมองได้ว่าเสมอกันเพราะว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่สามารถไม่มีใครชนะที่ชัดเจนนะครับแต่อาจจะมองอีกมุมว่าอเมริกาชนะก็ได้นะครับเพราะว่าสามารถที่จะยันกองทัพอังกฤษที่เป็นฝ่ายบุกมาเนี่ยได้สำเร็จ ทีนี้ในแง่ของความเสียหายเนี่ยทางกองทัพอังกฤษเนี่ยเสียไพร่พลเนี่ยไปเยอะกว่าอเมริกานะครับเพราะอเมริกาเนี่ยเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่ในพื้นที่ที่เหมือนกับปลอดภัยกว่า นอกเหนือจากนี้นะครับทางกองทัพอังกฤษเนี่ยก็ต้องเสียนายทหารสำคัญนะครับ ที่เรียกว่าเป็นผู้นำสำคัญเลยไปโดยเฉพาะคนที่ชื่อว่าเป็นไซมอนเฟรเซอร์นะครับ ทำให้กองทัพอังกฤษเนี่ยอ่อนแอลงอย่างได้ชัด และอีกปัจจัยสำคัญหนึ่งเลยนะครับก็คือว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ย มีนายทหารเป็นนายพลนะครับที่เป็นคนสำคัญเรียกว่าเป็นฮีโร่สำคัญของ Battle of Saratoga เลย ชื่อของเขาก็คือ เบเนดิกต์ อาร์โนลนะครับทีนี้ เบเนดิกต์ อาร์โนลคนนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งเพราะว่าอย่างที่ว่าไปในการรบที่ Battle of Saratoga เนี่ยนะครับเขาทำหลายอย่างมากเลยเขานำกองทัพอเมริกานะครับบุกไปอย่างกล้าหาญนะครับแล้วก็เขาเป็นนายทหารหรือเป็นนายพลที่ มักจะนำกองทัพเนี่ยไปด้วยตัวเองซึ่งต่างไปจากนายนายพลหลายคนในยุคนั้นที่ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่แนวหลังเลยนะครับจะไปนั่งอยู่ไกลๆในแนวหลังเลยนะครับแล้วก็สั่งการจากตรงนั้นแต่เบเนดิกต์ อาร์โนลเนี่ยจะเร้านายทหารเนี่ยด้วยตัวเองนะครับแล้วก็นำหน้าบุกไปแล้วก็ในการต่อสู้เนี่ยต่อสู้อย่างกล้าหาญนะครับเคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารคนอื่นๆแล้วนอกเหนือจากนี้นะครับด้วยความที่เขาอยู่แนวหน้ากับคนอื่นเนี่ยเวลามันมีเหตุการณ์อะไรที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างกระทันหันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะสั่งการได้เลย ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ครับ ทุกวันนี้เนี่ยเวลาพูดถึงชื่อของเบเนดิกต์ อาร์โนนะครับสมมติเราไปถามเด็กอเมริกันนะครับเราถามว่ารู้จักคนนี้ไหมคนจะตอบว่ารู้จักแต่จะไม่รู้จักเขาในฐานะของ วีรบุรุษของ Battle of Saratoga แต่จะรู้จักเขาในฐานะของ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ทรยศประเทศนะครับเราขายชาติที่คนน่าจะรู้จักมากที่สุดในอเมริกา แล้วจะเรียกว่าจุดเริ่มต้นนะครับของการที่ในที่สุดเขา เรียกว่าย้ายไปด้านมืดนะครับหรือทรยศต่อประเทศชาติตัวเองเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นจากที่ Battle of Saratoga ด้วยเช่นกันซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับการรบในครั้งนี้นะครับก็ทำให้การบุกเดินหน้าของกองทัพอังกฤษเนี่ยต้องหยุดชะงักไปนะครับแล้วก็เสียไพร่พลไปเยอะมาก ทีนี้ในอีกสามสัปดาห์ถัดมานะครับก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในบริเวณใกล้เคียงกันการต่อสู้ครั้งที่สองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยรู้จักกันในชื่อว่า Battle of Bemis Heights นะครับก็คือชื่อพื้นที่ที่ปะทะกันเนี่ยนะครับ การต่อสู้ครั้งที่สองเนี่ยทางอังกฤษเนี่ยกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบแล้วเพราะว่าอย่างแรกก็คือนายทหารเนี่ยกองหรือว่ากองกองทหารเนี่ย มีจำนวนน้อยกว่าเหตุผลก็คือส่วนหนึ่งก็คือเสียชีวิตจากตอนที่ปะทะครั้งแรกไป อย่างที่สองก็คือว่าเมื่อกองทัพอเมริกาสามารถยันกองทัพอังกฤษไว้ได้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการสร้างกำกำลังขวัญกำลังใจนะครับทำให้คนในพื้นที่หรือว่าที่อยู่ใกล้เคียงจำนวนมากเนี่ยเดินทางมาร่วมในกองทัพทำให้กองทัพของอเมริกาเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นนายทหารเพิ่มขึ้น อย่างที่สองก็คืออย่างที่ว่าเป็นเรื่องของเสบียงนะครับก็คืออังกฤษเนี่ยถูก มีข้อจำกัดนะครับก็คือว่าไม่สามารถที่จะยื้อได้นานเพราะว่าเสบียงเนี่ยค่อนข้างจำกัด มันก็เลยเป็นแรงกดดันในแง่กลยุทธ์นะครับก็คือว่า หลายครั้งเนี่ยต้องต้องบุกไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะชนะได้หรือเปล่า ในการปะทะครั้งที่สองนะครับที่ Bemis Heights เนี่ยนะครับ นายพล เบเนดิกต์ อาร์โนลนะครับที่เป็นฮีโร่ของการการต่อสู้ในครั้งแรกเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมรบอย่างเป็นทางการนะครับเหตุผลคืออะไรนะครับเพราะว่าในการต่อสู้ครั้งแรกเนี่ย นายพลเบเนดิกต์อาร์โนลด์เนี่ยหลายครั้งเนี่ยเขานำทัพอย่างที่ว่าไปนะครับก็คือเขาอยู่ในอยู่ในแนวหน้านะครับหลายครั้งเนี่ยเขาฝืนคำสั่งของนายทหารที่มียศสูงกว่าเขานะครับซึ่งมีชื่อว่าโฮราชิโอเกตส์นะครับ แล้วก็นำทัพเนี่ยบุกไปซึ่งหลายครั้งเนี่ยนำทัพบุกไปแล้วสามารถที่จะไปตีทางกองทัพอังกฤษเนี่ยแตกและสามารถเอาชนะได้ ทีนี้นักประวัติศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็คือ นายพลเกตส์เนี่ยนะครับโฮราชิโอเกตส์เนี่ยอิจฉานะครับ เบเนดิกต์อาร์โนลด์เพราะว่าคนเนี่ยจะรักเขามากชื่นชมเขามากเกตส์ก็เลยสั่งปลดนะครับปลดนายพลเบเนดิกต์อาร์โนลด์ไม่ให้เข้าร่วมการรบในครั้งที่สองที่ Bemis Heights นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเกิดการเมื่อการต่อสู้เนี่ยมันเริ่มขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็มีจังหวะที่อเมริกาเนี่ยเหมือนกับจะเพลี่ยงพล้ำนะครับและนายพลเบเนดิกต์อาร์โนลด์เนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ไม่สามารถทนได้นะครับถึงแม้จะถูกสั่งห้ามแต่เขานี่ก็ควบม้าเข้าไปเลยนะครับเขาไปอยู่แนวหน้านะครับแล้วก็ปลุกเร้ากองทัพนะครับ ตะโกนปลุกใจนะครับแต่ก็ทำให้เขาเป็นเป้านะครับสุดท้ายนี่เขาก็โดนยิงเข้าไปที่ขานะครับแล้วก็ บาดแผลเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็มีผลต่อ การเดินของเขาเนี่ยไปตลอดชีวิตนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายการต่อสู้ที่เบมิสไฮท์นะครับกองทัพอังกฤษเนี่ย ก็ต้องพ่ายแพ้นะครับให้กับกองทัพอเมริกา ถูกล้อมนะครับแล้วก็ถูกจับตัวนะครับเป็นเชลยศึกนะครับตัวนายพลเบอร์กอยเนี่ยก็เป็นเชลยของทางอเมริกาไปด้วย แล้วชัยชนะในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับของอเมริกานะครับของฝั่งอเมริกาตั้งแต่เริ่มรบกับอังกฤษมา โอเคแล้วนั่นก็เป็นสงครามนะครับ Battle of Saratoga ทีนี้เรามาคุยกันบ้างนะครับว่า แล้วสงครามครั้งนี้ทำไมถึงบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการรบที่เรียกว่าเป็น American Revolution เนี่ยนะครับหรือว่าการประกาศอิสรภาพของอเมริกา เออมันสำคัญด้วยสองเหตุผลด้วยกันนะครับอันแรกสุดนะครับก็คือว่า ในเวลานั้นนะครับ ทางอเมริกาเนี่ยมีตัวแทนของประเทศอยู่สองคนอยู่ที่กรุงปารีสนะครับก็คือเบนจามินแฟรงคลินแล้วก็จอห์นอดัม สองคนนี้ไปทำอะไรที่ฝรั่งเศส ก็คือเขาสองคนเนี่ยพยายามที่จะไปโน้มน้าวฝรั่งเศสนะครับเพื่อให้มาช่วยอเมริกาต่อสู้กับอังกฤษคือพูดง่ายๆคือชวน ฝรั่งเศสเนี่ยมาแก้แค้นอังกฤษ แต่ว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยอย่างที่ว่าไปก็คือยังลังเลอยู่เพราะว่าถ้าเกิดส่งกำลังทหารส่งเงินมาแล้วเนี่ยแล้วมาพ่ายแพ้เนี่ยมันก็เสียหน้าอีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อ ข่าวไปถึงฝรั่งเศสเนี่ยนะครับพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกเมื่อได้ยินข่าวเนี่ยก็ประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะครับยอมรับว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศเอกราชประเทศหนึ่งเลย ทีนี้เมื่อมหาอำนาจของยุโรปอย่างฝรั่งเศสนะครับยอมรับอเมริกาว่าเป็นประเทศประเทศหนึ่งนะครับประเทศอื่นๆในยุโรปหลายประเทศเนี่ยก็ยอมรับตามไปด้วย แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับทางฝรั่งเศสเนี่ยก็มั่นใจมากขึ้นนะครับที่จะส่งกองทัพนะครับแล้วก็ส่งเงินเนี่ยมาช่วยอเมริกาเนี่ยรบกับอังกฤษ เหตุผลอย่างที่สองนะครับก็คือว่าชัยชนะครั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือมันชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากทำให้ทางอเมริกาเนี่ยเกิดความฮึกเหิมนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาร่วมกองทัพเนี่ยเยอะขึ้น หลังจากนั้นมานะครับกองทัพอเมริกานะครับก็มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณนะครับก็คือกองทัพของตัวเองเนี่ยก็มีนะครับแล้วก็มีกองทัพจากฝรั่งเศสมาช่วยนอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีกองทัพจากชาติอื่นด้วยนะครับเช่นเยอรมันดัชนะครับก็ส่งมาร่วมด้วยแล้วก็มีสเปนด้วยนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะจบ episode นี้นะครับก่อนขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าสงครามครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆนะครับที่ทำให้นายพลเบเนดิกต์อาร์โนลด์เนี่ยกลายเป็นคนทรยศกับประเทศได้ยังไงนะครับคำตอบก็คือว่ามันมีหลายเหตุผลด้วยกันนะครับถ้าสรุปสั้นๆก็คืออาจจะบอกว่าเอ่อเพราะว่าเหมือนกับ เจ้านายไม่เห็นความสำคัญนะครับก็คือ ด้วยด้วยบุคลิกของเบเนดิกต์อาร์โนลด์นะครับอย่างที่เราคุยกันมาเนี่ยเขามีความเป็นคนที่มีความกล้าได้กล้าเสียนะครับเป็นคนที่มีความกล้าเสี่ยงนะครับมีความเป็น คนที่กล้าพูดอะไรที่คิดว่าไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะเถียง รวมถึงเถียงและขัดคำสั่งของนายทหารที่มียศสูงกว่าด้วย และด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับทำให้หลายครั้งเมื่อมีการโปรโมทนะครับก็คือเหมือนกับมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้เนี่ยเขาจะถูกมองข้ามไปหลายครั้ง ก็ทำให้เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าคนไม่เห็นคุณค่าของเขาเพราะว่าเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นนายทหารที่มีฝีมือนะครับเก่งและสร้างผลงานไว้เยอะ อย่างที่สองเนี่ยนะครับก็คือว่า เป็นเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่า ตัว เบเนดิกต์อาร์โนลด์เนี่ยเนื่องจากเขาทุ่มเทให้กับการเป็นทหารมากนะครับทุ่มเทกองทัพมากเขาเนี่ยไม่ได้มีการทำไร่ทำอะไรมากมายนะครับทำให้รายได้เนี่ยมีไม่เยอะที่จะ เลี้ยงตัวเองหรือเลี้ยงครอบครัวนะครับ ดังนั้นในเวลาต่อมานะครับเมื่อทางอังกฤษเสนอนะครับว่าจะให้ยศให้ตำแหน่งนะครับให้เงินกับทางเบเนดิกต์อาร์โนลด์เนี่ยเขาก็เลยเกิดความสั่นคลอนนะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะทรยศต่ออเมริกานะครับโดยการที่อยากจะขายข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ ป้อมปราการนะครับสำคัญเลยของอเมริกานึงก็คือที่ West Point นะครับแล้วก็เหมือนจะมีแผนนะครับที่ให้ทางอังกฤษเนี่ยสามารถจับตัวจอร์จวอชิงตันได้ก็คือรายงานการเคลื่อนไหวของจอร์จวอชิงตัน ซึ่งอันเนี้ยก็เลยทำให้เหมือนกับเบเนดิกต์อาร์โนลด์เนี่ยเหมือนกับเป็นผู้ร้ายสำคัญของประเทศอเมริกาเลยเพราะว่าเกือบจะทำให้บิดาผู้ก่อตั้งประเทศอเมริกาเนี่ยโดนจับได้ แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ Battle of Saratoga นะครับแต่ก่อนจะจบนะครับ ผมอยากจะชวนนิดนึงนะครับสมมติเล่นๆนะครับว่าเราเดินทางไปเที่ยวที่อเมริกานะครับแล้วไปสถานที่แห่งนี้นะครับที่ที่เคยต่อสู้กันนะครับ ที่ซาราโทกา ทุกวันนี้เราจะเจออนุสาวรีย์อยู่อันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรูปรองเท้าบูทแต่ไม่มีเขียนเลยนะครับไม่มีเขียนระบุเลยว่าเป็นขาของใครหรือว่าเป็นรองเท้าบูทของใคร แต่จากลักษณะของบูทเนี่ยพอจะบอกได้ว่าเป็นขาของนายพลคนหนึ่งนะครับและด้านหลังเนี่ยก็มีเขียนบรรยายว่า อนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงทหารของกองทัพอเมริกาที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดคนหนึ่งเขาได้รับบาดเจ็บที่ขาณบริเวณแห่งนี้ ซึ่งถึงไม่มีชื่อเขียนอยู่ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าก็คือขาของ General Benedict Arnold นะครับผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นฮีโร่ของการรบที่ซาราโทกาซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์อเมริกาก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยเขาจะกลายเป็นผู้ทรยศชาติหรือผู้ขายชาติที่โด่งดังที่สุด โอเคก็จบ episode นี้เท่านี้นะครับแล้วก็เรามาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับคิดว่าจะเป็น episode สั้นๆนะครับ อาจจะสั้นมากเลยนะครับเพื่อจะสรุปเกี่ยวกับสงครามปฏิวัติอเมริกาสักเล็กน้อยนะครับว่าผลต่ออเมริกาผลต่ออังกฤษผลต่อฝรั่งเศสและผลต่อโลกเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าซึ่งน่าจะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ครับสวัสดีครับ
ชอบเนื้อหาความรู้แบบนี้ แนะนำอ่านหนังสือ Bestseller ของหมอเอ้ว หนังสือวิทยาศาสตร์ และประวัติศาสตร์การแพทย์ มีวางจำหน่ายแล้ว เก้า เล่ม สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official ของ Chatchapol Book ทั้งใน Shopee Lazada และ ไลน์ Shopping กดลิงก์ด้านล่างนี้เลย